สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า มาค่ะทุกคนเพีย ลูกชิ้นไม่มี มีแต่กระดูกหมูเปื่อยค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้เนาะทุกคนมาค่ะ ผักก็เพียบอีกเช่นเคยทุกคนยกไม่ไหว <laughs> ยกมาโชว์ไม่ไหว ไม่มีที่ทุกคน นี่ผัก มีถั่วด้วยค่ะ โอ้ยอะไรเนาะ มาค่ะ ลุยกันเลย รสชาติก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวาน หวานนำเปรี้ยวนำค่ะทุกคน ลูกชายก็อยู่ข้างๆ ไม่เอาลูก ทุกคนเราว่ามันต่ำทุกคน ลมก็แรงข้างนอก เดี๋ยวนะทุกคนเราไม่อยากก้มมากทุกคนเรากินทีไรก้มมากทุกที ขอจัดใหม่นะคะ ไม่ได้ทุกคน ไม่เป็นไรก้มนี่แหละน้องทุกคนเปลี่ยนท่าก่อนค่ะ ท่าถนัดต้องขออภัยด้วยทุกคน เราไม่ได้เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะทุกคน ลูกชาย กว่าจะได้แต่ละคลิปไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน ลม ดันกระจก อืม ปลูกเอง ไม่ค่อยได้พูดนะทุกคน ตั้งใจเคี้ยวฟันไม่ค่อยดี ขอตัวแป๊บนะคะ เปิดประตูให้ลูกชายก่อนค่ะ มาต่อค่ะ กระดูกอ่อน ปลูกเองค่ะ กวางตุ้ง ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี ใบบัวบกค่ะ รีบเฉาแล้วค่ะ ต้องรีบกินเนาะ เพราะมันเกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะ คนชอบกินเนาะ กินกับอะไรก็เข้าทั้งนั้น กินกับลาบ กินกับน้ำพริก ก้มมากทุกคน กินน้ำจักโบกก่อนทุกคน จริงๆอยากกินให้หมด <laughs> กลัวอิ่มทุกคน เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ